สวัสดีครับสวัสดี FC ทุกท่านครับผม สำหรับคลิปนี้เฮากับพา FC ทุกท่านมาอยู่กับเซียนในตำนานนะครับ หรือว่า เป็นสูตรในตำนานนะครับ ถือว่าคลิปนี้เป็นคลิปที่เด็ดมากๆนะครับเป็นคลิปนี้เป็นคลิปแจกสูตร เพื่อนเชียร์ในเบื้องสดๆเลยวันต่อไป เข้ามา เป็นปี2ปี
ครับ
ติดๆมานี่เข้ามาตลอดแม่นบ่ครับผมเซียนครับ
ครับ ครับ แม่นครับ
ขออนุญาตบอกซื้อนะครับให้เอื้อนเป็นเซียนในตำนานซะ เซียนในตำนานเพราะว่าเพื่อนเคย ถือเลขถือเบอร์ถือจนขั้นว่าเพื่อนถือเลขแต่ว่ากะเนื่องด้วยว่า สูตรเลขสูตรนี้นี่เป็นสูตรที่ ให้ว่าคันผู้จับต้นชนไปมาว่าจับถือคู่นี่เนาะ
แม่นครับแม่น
ให้ว่าได้มาตลอด
แม่นครับ
เนาะ
มันจะต้องเลือกคู่ที่คิดว่าใช่ที่สุด ที่จะเอาไปเอาแม่นเอา
ที่เอามัก เฮามักจังไดเฮาก็วิเคราะห์เอาไปจับเอา
ครับ แม่น
แต่ว่าสำหรับมื้อนี้ก็สิเฮ็ดสูตรให้เบิ่งแล้วก็สิมีจับคู่ให้เบิ่งพร้อม
แม่นครับ
เนาะ
ครับ
ซึ่งคู่ที่จับมื้อนี้ก็เป็นคู่ที่เซียนมัก ชอบส่วนตัว
ครับครับแม่นครับ
เนาะที่จับให้เบิ่ง
แม่นครับ
หรือว่าผู้ใดบ่มักชุดนี้ก็เอาไปจับเป็นคู่ใหม่ก็ได้ เนาะ
แม่นครับ
บัดนี้ลงมือเลยครับผม
งวดที่มันจะออกเนาะมันก็สิเป็น1 กันยาเนาะ
1 กันยา
อ่ะ
2566 งวดนี้
เฮา เริ่มต้นในการคำนวณเนาะมันก็สิ ได้ดึงจากเลขของงวดของวันที่16สิงหา
โอ้หมายถึงว่าแม่แบบ
มาเป็นตัวคำนวณ แม่น
เนี่ย
ที่จะเฮ็ดให้เฮารู้ว่าแนวทางงวดต่อไปเนี่ย ในแต่ละงวดแต่ละงวด
หมายถึงโจท
แม่นครับ มันจะเป็นโจทย์แม่นครับ
ย์เท่าน่ะ ของแต่ละงวดสมมติว่าเลขออกปั๊บก็คือเอาเลขงวดเก่ามาเฮ็ดมาเพื่อที่ได้มาเป็นเลขงวดใหม่
แม่นครับ แม่นครับ
โอ
มั้นจะเป็นจั่งซี้ครับ
ครับผม เอาเริ่มต้นเลยครับผม
อย่างเช่นว่างวดของ วันที่16ที่ผ่านมาเนาะ
ย้อนหลังให้เบิ่งจักงวดได้บ่ครับผม
มันก็ แม่น ได้ครับได้
เอา
ก็สิเป็น16สิงหาเนาะ
ครับผม16 สิงหาเลขที่ออก นี่ครับพี่น้องครับผมเบิ่งไปพร้อมๆกันเด้อครับผม
471 เนาะ471
ครับ
782 782เนาะ
ครับผม
เลขล่างก็สิเป็น67เนาะ
ครับผม
มันก็สิตั้งสูตรประมาณนี้
นี่คือสูตรเลยมันบ่เนี่ย
เอา แม่นครับบวกไปพร้อมกันเนาะ
โอ้ลักษณะการ ตั้งสิเลย
แม่นครับ ทุกๆคนสิได้สามารถบางที่อาจจะเอาไปวิเคราะห์พร้อมกับผมไปเลยนะ แบบว่าอาจจะบ่ต้องได้รอเบิ่งคลิปก็ได้หรืออยากจะติดตามว่าเพิ่นเฮ็ดกับเฮาเฮ็ดมันตรงกันบ่จั่งซี้ก็สิ
เฮ็ดเอาไปเฮ็ดไปล่องเลย
มีแนวทาง แม่นครับ อันนี้เฮาก็สิบวกไปพร้อมๆกันเนาะ
ไปเฮ็ดย้อนหลังก็เฮ็ดเบื้องโลดวันเถอะ
แม่นครับผม
เอา ลักษณะการบวกบวกไดครับ
บวกเลี่ยงลงมาเป็นโตลงมาครับ
โอ้2กับ7เป็น9ของ10อ่ะ
แม่นครับ
ครับผม
8กับ6เป็น
8กับ6ก็เป็น14
14เนาะ
ครับผม ใส่เบิดเลยตัวนี้
แม่นครับ
อุ้ยบ่มีตัวทดเลย
ครับ
เออเอา
แล้วที่มันบ่มีตัวบวกนะครับ ชักลงมา
ชักอย่างเดียว
ครับ ชักลงมา
ไม่มีตัวบวกชักลงมานะครับ
ครับ แล้วที่นี่เอา4กับ7นะครับ บวกกันสิเป็น
4กับ7บวกกันเป็น
11เนาะ11 7บวก1เป็น8
เป็น8
14บวก9
โอ้คู่นี้ต้องบวกเป็นชุด14เลย
ครับ14บวก9เป็น
14บวก9ก็เป็นเท่าไหร่ล่ะเป็น23
เป็น23
ครับ
23บวก8
23บวก8หาแนวทับริมมานั่นไว้นะเพิ่นบ่เห็นชัดเจนโทรศัพท์เจ้าก็ได้ครับผม
เนาะ
สูตรนี้ไม่เคยเปิดเผยที่ไหนมาก่อนนะครับผม
31เนาะ
เป็นครั้งแรกที่มาปะเลาะเพื่อนให้เพื่อน
1
โชว์ตัวเลขให้เบิ่ง
11ก็สามารถเอามาบวกกับ8อีกเนาะเป็น19ที่นี่นะครับบทสรุปมันสิลงมา19บวก
สรุปแล้วบ่นี่
31นะครับ19บวก31เป็น
19บวก31บ่ ก็เป็น40พอดี
40พอดี มันมีตัวโทษบ่
บ่มีเด้
4บวก1 3บวก1เป็น4
40พอดีเองมา
เป็น5วะเป็น5
ใส่โอ้3โอ้3กับ4โอ้ยโทษหลายๆครับ FC ผมปึกแล้วเมื่อนี้ซะนะ
ที่นี่
เป็น50โอ้
คำว่าเป็น50แล้วเนี่ย0กับ5มันจะมาแน่ๆไม่ตัวใดก็ตัวหนึ่ง
โอ้นี่ที่เด็ดอยู่หม่องนี้
ครับที่เด็ด
0กับ5มาแน่นอนไม่ตัวใดก็ตัวหนึ่งเคยมาน้ำกันบ่ขอรับผม
โดนมากนะครับที่สิมาน้ำกันได้
โอ้
โดนว่ามันจะมาตรงๆ
ไอ้ว่าเป็นปีกับว่ามาน้ำกันจักเทีย
ครับ
0กับว่าแล้วบัดนี้เฮาสิเอาตัวใดมาใส่ระหว่าง0กับ5บาทนี่
ระหว่าง0กับ5นี่นะครับ
เฮาสิเอาตัวใดมาใส่เฮาสิไปรู้ได้จังไดว่าเฮาสิถอดตัวใดออกมาใส่เพื่อความชัดเจน
ที่ถอดเนาะ
ครับผม
เอาจากทางนี้บัดที่นี่เอาจาก2ของเลขบนเนาะ
2ของเลขบนโอเค
เนี่ยหลักหน่วยของเลขบน
ครับ
ตั้งเลย2 3 4 5 6 7 8 9มันจะได้เป็นคู่มี4คู่แล้วนะครับ
มี4คู่ครับผม
อันนี้คือเฮ็ดออกมาจากเลขบน
ครับ
คำนวณว่า5กับ0มาอันบ่
ครับผม
แล้วเลข5มีหยังแน่
โอ้ติด5นี่คือหยังเอาเลือกเอา59เลย
เลือกเลยมันบ่ครับบัด
ครับผม
เลือกผู้มัก53ก็เอา53ผู้มัก54ก็เอา54นะครับ แต่ว่ามันมี5ให้แล้ว
มันมีหายแล้ว
ใช่
ซุ่ม48ซุ่ม37 26มวยบ่เอา
ครับมักจังได้เอาของสั่นนะครับตามที่มีหา
อืม
แล้ว ถ้านำเลขล่างมัน
น้ำเหล็กล่างโอ้นี่คือเป็นชุดบนสูตรบนเนาะ
7ครับ
บานี้น้ำสูตรล่าง
8 9 0 1 2 3 4
ครับ
คันสิเอาศูนย์บ่มีศูนย์หยังแหน่อีกครับมัน
การจะเอาศูนย์มันก็มีแต่ 04เท่าแล้ว
ครับ อย่า ขอบอกอย่างหนึ่งคือว่าอย่าเอาสูตรเลขล่าง ไป
ไปใส่บน
ผสมใส่บน
โอ้ความหมายในบนกับล่างนี่ชัดเจน
ให้แยกออกกันไว้
ชัดเจนเลยบ่
ครับให้แยกออกกันไว้ในการซื้อจับคู่
โอ
แต่ว่ามัน้จะออกเป็นบนหรือเป็นล่างกันจาก สมมติว่าจากเลขล่างตรงนี้มันสิออกบนหรือล่างอันนี้ ฟันธงให้บ่ได้
โอ
แต่
้
มันเป็นไปได้
ว่าอย่ายกศูนย์ไปใส่กับ อีหยังจังซี่นะอย่าไปยกใส่
โอ้อย่ายกศูนย์นี่ขึ้นมาใส่กับชุดบน
แม่นครับ
เพราะว่ามัน
มันอยู่ในชุดของกันและกัน แตกต่างกันไป นี่นะครับก็สิเอาไว้ให้เลี่ยงๆให้พี่น้องเบิ่งได้ว่า ถ้าเลขงวดนี้ คันมักศูนย์สิเอาศูนย์หยังคันมักห้าสิเอาห้าหยังนะครับ แต่ถ้าให้โตผมมักเนาะ
ครับผมเอา
ผมจะมักในแนวทางของ53เห็นบ่
53
53ก็สิเอาดึงมาใส่กันแบบนี้
เด้อ โอ้นี่ผมง่วงอยู่มันนึงกำลังว่าสิถาม
นะครับ มันจะได้53
คันโอ้คันหาอยู่หลักไหนมันเคยย่องมาหลักสิบบ่ไอ้มันเคยย่องมาหลักหน่วยบ่
ครับ
หมายถึงว่าตัวหานี่เคยย่องมาใส่6
ใช่ครับกลับกันได้
7 8 9ของสิบ่
จับกันได้
โดยส่วนมากมันเคยย่องไปลักษณะใดครับผมสถิติ
แต่
มันย่องนะมันย่องไป
ที่มาบ่อยสุดนะครับลางเทื่อมันจะเป็นคู่กันแบบนี้
ครับผมย่องลักษณะ โอ้มาเป็นคู่เลย
เหมือนกับว่า37อีหยังจังซี่ แต่ว่าในเมื่อว่าเฮาสิ
มันได้หาเด้
เอาหาเฮาก็เลยสิมามักตัวนี้
โอ้เฮาก็เลยสิมามักจังซี่
ครับ แม่นแต่ถ้าจะเอาตัวนี้เป็นตัวรองก็บ่ได้ว่ากันนะครับสำหรับ
ครับผมครับครับ
แฟน FC ต่างๆเนาะที่เห็นแบบนั้น ถ้าเป็นแนวทางของศูนย์นะครับ ผมจะซื้อที่04เลยอันนี้สำหรับผมเนาะ
ครับผม
สำหรับท่านใดที่บ่ได้มัก04ก็ไปเลือกเบิ่งเอา
เป็นหยังคือมัก04บัด
ก็เนื่องด้วยว่าเหมือนกับว่ามันเคยเลี้ยงคู่เนาะ
สาเหตุ โอ้มันเคยเลี้ยงค
มันเคยเลี้ยงูคู่แบบนี้หรือว่าแบบนี้
ก็เลยสิบ่ถอนไปชนซุมื่น
แม่นก็เลยสิบ่ถอดไปส้นอื่นเพราะว่ามันเป็นเลขที่มาคู่กันบ่อยบ่ว่าสิเป็น04 02หรือ08อีหยังประมาณนี้มันจะไปประมาณนี้
ครับผม ครับผม
ในแนวทางของเลข
แต่ที่แน่ๆน่ะออกในชุดจังสี่แน่นอน
แม่นครับ
เนาะ
อยู่มีให้เลือกในคู่ตามนี้นะครับก็แล้วแต่ว่า
ครับผม ไปลองเฮ็ดเบิ่ง
แฟนๆแม่นแฟนๆ FC ทุกท่านเนาะสิเอาไปวิเคราะห์แบบใด แต่ว่าถ้า ถ้าทุนหนา
ครับ
ซื้อครบทุกคู่
มาแน่
รับรองว่าถืก
แตกแน่
ครับ
นั่น
คันผู้ทุนหน่อยก็เลือกเอา เลือก
ครับผม
เลือกให้เข่งๆ
เอาตามวาสนาโลด
แม่นครับผม
แต่ว่าที่แน่ๆ เซียนในตำนานคัดสรรให้ก็คือวันนี้ก็มี 53
ครับ กับ 04
กับ 04
ครับ
ตรงนี้บนล่างได้ตามสะดวกเลย
ได้ครับ ได้ครับ
เพราะว่าเป็นตัวคัดออกมาให้แล้ว
ครับ
ถ้าคือไปกลับบ่
ได้ครับ แม่น
ไปกลับนำบ่
มัน
53 35 บ่
แม่นครับ มันต้องไปกลับไว้เพื่อกันตายอยู่แล้วล่ะ
โอ้ เพราะฉะนั้นสำหรับตัวคัดของเจ้าเนี่ย ตัวชอบส่วนตัวเจ้าออกมานี่ก็คือ
ครับ 53
เลขแล้วนี่ทั้งไปทั้งกลับมันสิมีอยู่สี่ชุดแค่นั้นเอง
ครับ
สำหรับงวดนี้เนาะ
ครับ แม่น 1 กันยาเนาะ
ครับผม
ให้แนวทางไว้ก็สิเป็นประมาณนี้
ครับผม
มีอยู่
เป็นสูตรอีหยังที่บ่ได้ซับซ้อนอีหยัง
บ่ซับซ้อนครับ
ตามง่ายๆเลย
ครับ
สำหรับผู้ที่สนใจสิเอาไปลองเฮ็ดย้อนหลังตั้งแต่มาตั้งแต่ 2-3 ปีที่แล้ว
แม่น
สูตรนี้นี่มันเดินมาดีตลอดตั้งแต่ใดเท่าใดฮอดพี้แล้ว
แม่นครับ ถ้าพูดถึงว่าในลักษณะของการที่มันจะเว้นออกเนาะ มันออกมาสามงวดสี่งวดแล้วอาจจะเว้นงวดหนึ่ง
ครับผม
เฮาก็ตั้งไปคือเก่า เฮาบ่ได้ถอย
ครับ
แล้วมันสิโป๊ะมาแบบเก่าหั่นล่ะ
ครับผม
มันเว้นไปหนึ่งแล้วมันสิมีมาใหม่
ครับผม
ครับ มันสิมีมาใหม่ รับรองว่าคันซื้อในนี้ตามสเต็ปนี้นะครับ จังได๋ก็มีคู่ถืกแน่นอนนะครับ สำหรับ
ถูกแน่นอน
แฟนๆ FC ทุกท่าน
ซึ่งผู้ที่ให้เองนี่ก็เป็นผู้ที่ลงทุนเลขคือกัน หมุนไปทางเก่าครับ หมุนไปทางเก่าครับ มันไล่ตาครับ ครับ เออ นั่นแหละ
ครับ สีเนาะ
ครับ ผู้เฮ็ดสูตรเองก็เป็นผู้ลงทุน
แม่น
กับสูตรนี้คือกัน
นำหาในนี่ล่ะ นำหา
ครับผม
บางงวดก็พลาดแน่ บางงวดก็ได้แน่ ตามนี้ แต่ว่า
เนื่องจากว่าสับคู่บ่ถืก
แม่น
แต่ว่าโดยส่วนมากสิเข้าทั้งบนทั้งล่าง
แม่นครับ
เนาะ
ผมสินำบ่ทันก็แค่ว่า ทุนเฮาบ่ได้หนา
บ่ทัน โอ้
แม่น
นี่ครับ นี่ครับ ถือว่าเป็นอีกสูตรหนึ่งที่ข้อเลขข้อเบอร์เนี่ย ที่เอาไปแนมได้ เอาไปลองวิเคราะห์ เอาไปลองเฮ็ด เฮ็ดย้อนหลังแล้วเบิ่งสถิติมันเคยเป็นลักษณะใดเนาะ
แม่นครับ
เอาไปลองเฮ็ดเล่นลองเบิ่ง โดยที่บ่ต้องมาถ่าเซียนวิเคราะห์เลย แต่ว่าก็สิมีถ่ายทำให้ทุกคลิปอยู่ ทุกงวดอยู่ เพราะว่าลักษณะเพิ่นจับกับเฮาจับมันสิคือกันบ่เนาะ ก็สิมีถ่ายทำให้ FC เบิ่งทุกงวดต่อๆไปอยู่ เดี๋ยวมาซ้อมเบิ่งงวดวันที่ 16 สิงหาคม บ่ สิงหาจังไดนี่ กันยาซั่นตั๊ว เอางวดนี้งวดเฮาเฮ็ด 16 สิงหาเนาะ เพื่อสิมาเอา 1 กันยาแม่นบ่
ครับ
เออ นี่ก็ได้อยู่ สองชุดก็คือ53กับ04แต่ว่าไปกลับมันก็มีอยู่4ชุด
ครับ
เนาะ
แม่นครับ
นะคลิปนี้ก็ถือว่าได้ความชัดเจนครับผมฝากไว้ครับพ่อแม่พี่น้องสำหรับสูตรเลขเขาเอิ้นสูตรอีหยังเนี่ยสูตรตัว Y สบ
แม่นครับสูตรตัว
โอ้สูตรตัว
Y
Y ครับผม
คำนวณจากตัว Y แล้วมาคัดคู่
ครับผม เดี๋ยวต่อไปนี่หลังจากที่สัมภาษณ์แล้วนี่ก็สิให้เบิ่งสูตรตัว Z บัดนี้ สูตรตัว Y เฮ็ดไปแล้ว มันใกล้แล้วเด้ มานี่ ตัว Z เฮ็ดจักเที่ยบ่
เอ้ยบ่ทันเคยเฮ็ดคือกันที่สิได้ถาเบิ่งนำแฟนๆ
<laughs>
FC อยู่คือกันเด้อสูตรตัว Z
ครับผม
คือตัวแซ่บเป็นจังไดติ
อืม
เอา
อ่ะ
บัดนี้ก็สิรบกวนเซียนในตำนานซ้ำนี้ขอบคุณหลายๆครับผมเซียนในตำนานครับผมขอบคุณคร
ครับขอบคุณครับสวัสดีค
สวัสดี
ับ
รับ
ค่ะ